เดี๋ยวพี่บอล ผมขอกล้องตัวนี้หน่อยเอาซูมเข้ามาใกล้ๆตรงนี้หน่อยอ่ะหันข้าง
เฮ้ย
หันข้างหันข้างพอ
อย่าเข้าไปใกล้เพิ่นหลายล่ะอย่าไปอำกล้องไหมหรอ
ซูมเข้าไปตรงนี้นี่ โฟกัสให้หน่อยโฟกัสให้หน่อย
กับพ่อก็จะเป็นคนละสีครับเนาะ
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยใกล้กว่านี้อีก
หลาเอ้ย
โอ้ย
จังสิเพิ่นก็รับเนาะบอสโจก็ได้ ก็สิเอาพ่อคนพ่อสำนีมันสิอึดดี เอาอยู่ไสก็ได้โอ้นั่น
โอ้โอ้โอ้หลุด
หาจุดใส่คนอื่น อันบ่น้ำผู้ใหญ่จะเวยหลังไหมเรา
มา มาเข้าห้องมาเข้าห้องลูกมาเข้าห้อง
เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งเมียแต่สู้
โอ ยบ้วนปลูปรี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 เฮ้ยปรีติ๊กติ๊ก
เอ้ยพี่
หลุดเบิดแล้วหัว
ติ๊ก เด็ดนางเด้อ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 
ข่อยว่าแล้วต้องแม่นเมียบักว่าหันบางเว้น โอ้ยบักมันแล่น
บอกเรียนตามกูก็เห็นบอก
บักแล่นตามกล้วยนั่น
โอ้ย
นั่ง
ไปใส่ละเฮ้อ
เมียเป็นตัวเป็นเมียบักวังเว้นนั่นที
ไม่ได้เป็นเมียมันเป็นกิ๊กมัน
น่าเห็นบ่ ผัวตัวเมียไปเอิ้นมาเปิดงานบางแรง
มันบ่ทันได้เมียมันไปลอยเอาเมียอีกคนนึงอยู่
โอ้ยเพิ่นพ่อสำนีก็ได้เมียหลายเนาะสู
เอาแชร์ออกไปพี่น้องครับตอนนี้ 12,000 คนชมนะครับ
เมียหลายคือพอนนท์นั่นแหละ
เอา
ขอเท่าไหร่นะพ่อกันชัย
อุ้งอิงออกเลย
เอ้า
ขอโอ้ 14,000 แล้วนะครับ
อุ้งอิง หัวอิงก่อนสุรัตน์แน่
โอ้ยก็ไม่ต้องไปน้ำเขานี่ก็ได้
อ่ะพี่น้องฟังโอ้ยลืมบอกโทรศัพท์
โอ้ยเนาะ
อ่ะใช่ใช่พี่น้องครบ20,000อุ้งอิงออกเลย
มาแม่เฮา ให้ผู้ใหญ่เพิ่นเขาจะไปเล่นตลกในทอเพิ่นเดี๋ยวเขาเป็นตลก
ย่างไรปวดขาหาเด็ก
โอ้ย มึงมาทันได้เป็นตลกตีนี่
สิรับแม่มันบอกว่านี่
ข่อยกับพระเอกเนาะเจ้าหาเว้าเนาะ จะไปหาบ่ว่าข่อยเป็นตลก
เดี๋ยว คิว
ล้ำเลียงกับพระในล้ำเลียง
คิวพระเอกคือมันตัวชื่อคือจักตั๊กแตน
โชว์ไง
เอาดิมันหลอดก่อน
โม่
เขาแต่งให้ข่อยซื่อๆเด้นี่ปกติข่อยผู้ดีคือหยัง
ที่ ตี
เฮ้ยอยู่บ้านข่อยผู้รอคือหยังใส่สูทเข้าไปเว้ยว่ามัน
มือมีงานอยู่กทมพ่อมีงานอยู่กทม
เป็นยัง
เป็นพี่เซนเตอร์
ฮะ
เป็นยัง
เก็บขยะ
ทีม
พี่จะเจอหยัง
เจ้าเล่นตลกดีเนาะ
อ้าว
เฮ้ยหาไปเลย
นั่น
ผู้ไหนดิ
เป็นแต่เขาเจ้าคืนงานดีแท้
ผัวเรามาทำไมกับพยาการใส่น่ะ
นั่น
ก็ไปว่าเขา
ยังก่อน
รวยปลูปรีปะปะปึ้งปึ้งปะปึ้งปึ้งปึ้งปะปึ้งปึ้งปะปึ้งปึ้งปึ้งรวยปลูปรีปะปะปะเดินนางเดินเดินเดินนางเดิน
เอาอีกแล้วเห็นบ่ เฮ้ย บ่โจแล้วก็รับคนพ่อสำนีเนาะ
ให้ลูกสาวออกเถอะเดี๋ยวเน็ตมันสิตายอีก
เออ
เนี่ย
เอ้า
เอาเด้อเปล่าเด้อ
พี่น้องครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับขอ
มึงอย่าต่ำลมเด้อนี่
ครับผม
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับเทพธิดาดาวรุ่งอุ๋งอิงเพชรบ้านแพ
เพชรบ้านแพง
ง
ไอ้ที่สุด
บ่ได้ออกจากเทื่อ
สวัสดีค่ะให้ลาดิอองน้ำมูเนี่ย
<laughs>
สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนด้วยค่ะเด้อเพลงเด็กก่อนค่ะอาจารย์ ฝันก็มาอายไม่ไผเป็นนางเอกอ่ะพิเศษพ่อพ่อแม่ FC ด้านหน้าเวทีด้วยค่ะเด้อ ใส่สุดมาบักงามจะออกหลังงูคือเก่า มาเด้อแดนเซอร์มาเด้อ แฟนอายออกเป็นแฟนเบาเป็นแฟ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 นเบาเป็นแฟนอายออกเป็นแฟนผู้ใดเป็นแฟนอายได้พอฟังผู้หญิงคนนั้นละเป็นน้องได้ไหมอายสิไล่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 เอาไผต่อไผมาอยู่ในสเปค ตำแหน่งนางเอก ยังพอ มองเด้อ ขอเสียงแดนเซอร์นะคะ มีพลังงานเงียบๆบ่วันนี้
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ สาธุ อีหลาขอแนะนำตัวก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าพอแต่ออกมา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวถามแดนเซอร์ก่อนว่าแดนเซอร์เพิ่นมาจากไสซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก เน็ต
ค่ะ
ไอ้เน็ตไม่มีอีกแล้ว เน็ตหลุดอีกแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ได้ไหมครับ ได้ไหม เซนนท์ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
เป็นอย่างระบาด
เอ้า แม่นหยังบัดทีนี้
พี่ยังไงสันบานี่
อันพอดีอันพ่อจะไปธุระนั่นล่ะ
ไปไสน้อ
เอ้า คือว่าพอ
ไปธุระ
พอจังได๋หั่น
พอดีสิไปวัดวัดจะปิดประตูแล้ว
ไปหยังน้อวัดพ่อ
ไปยัง
ไป
ไปหาหลวงปู่ ฮะให้อีหลาไปพักผ่อนก่อนจังหน่อยมาช่วงเตยล่าน้ำกันนะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษโชว์พิเศษมีแต่ของสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย
ครับ
นะครับผม
ก็คือเดี๋ยว
ทีมงาน
ก็คือตอนนี้เว้าให้พี่น้องฟังก็คือบรรลุวัตถุประสงค์เราแล้ว
ครับ บรรลุ
พ่อการชัยสู้มาทั้งหมดใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ1
ครับ
ล้านนี้
นั่งลงนั่งลงลูก
27 มื้อ
ครับ
ไม่ถึงเดือนนะ
ประมาณเกือบเดือนเนาะ
ไม่ถึงเดือนไม่ถึงเดือน
นะครับกับพี่น้อง FC เบิ้งไล่สดพอกันใช้ทุกมือ
แมน
นะครับโดนๆเนาะก็มีไล่สนุกสนุกแบบนี้ให้พี่น้องเบิ้ง
แมน แมน
นะครับ
เดี๋ยวก็สิมีไลฟ์สดอันนั้นอีกเด้
อันนี้ครับ
มาไล่เปิดวงอีกได้ป่ะเนี่ย
โอ้มวน
ลูกสาวเราต้องยืนหนึ่ง
เขาอยากไปเบิ้งมาไล่งามพวงลั่นเขาอยากไปเบิ้งได้มือใดครับ
ว้าย ปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง 28 มิถุนายนนี้ปะทะโตเกียวมิวสิกหรือว่าผู้ใดอยู่ไกลยุโรปอเมริกา บัตรกลุ่มปิด 149 บาทเท่านั้นเอง
ครับบัญชีเดิมเงินใครเดิม
ครับ แล้วก็อย่าลืม
โอ้ย
คายอ้อคายอ้อ 17 กรกฎาคมนี้
17 มิถุนาฟังเพลง
ลูกข้อยก็เลยตื่นตกใจ
17 กรกฎาดูหนัง
ใช่
ครับ
ฉายทั่วโลกช่วงนี้โชว์พิเศษ
ครับ ครับ
ผีประสาทแตกออกมาเฮ้า
มา
ขอเพลงเพื่อนละบ่ เอาฮอดดี้มา เพลงอย่างฮอดดี้
ฮะ
ไม่หยัง
จูดตอนไหนอันนี้
โอ้ยก็จูดจนมาแล้วแล้วเนาะพระเอกฮอตดี้
ตอนมึงตาย
เอาเพิ่นแล้วล่ะติ
อุ๊ยลูกโอ๊ยล้ม ๆ ๆ
เอา
มาออกมาลูกออกมา
มวนๆกับพระเอกฮอตดี้ทวีศักดิ์ครับ
มันบ่ได้จูดตัวนี้ไหม
<chuckles> มึงวางไว้แหน่ กูหน่าย
กุหลาบแดง กำลังอา
มาใครจะร้องเพลงออกข้างหน้าเลยจะได้ไปเต้ยลาเต้ยลาเต้ยลา
มาแม่พี่เลี้ยงเรียก
อ้าว
ออกมาออก
<chuckles>
ข้างหน้าได้ตัดไปเลยออกเลย
มาเตี้ยออกมา
ฟอดเป็น
อาย้านบ่ได้ฟ้อนเนาะ
ให้นางนวล ส่งคืน
<chuckles>
อย่ารอ
เออ ไปแดนเซอร์น้อย <coughs>
อีหลามาอยู่ใกล้ๆอ้ายพี่มา
โอ๊ย อย่าว่าอ้ายเถาะ <laughs>
บ่เป็นอ้าย จักแล้วเนาะ เอาลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันครับพี่น้อง อ้าว
เตรียมตัวไปหาพระยอด
<laughs>
ยอดไตรปิฎก
เอาอยู่
เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลง
นี่
ผลงานเพลงต่อไปกันแล้วกันค่ะขออนุญาตทำบาปมาลงทำบาปมาลง เฮ้ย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  บุญบ่สมอายขึ้นไปปวดดวงแดงพอหา เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ยหมอลำไฟยิ่งจะเป็นคือแมงข้ามเนาะหนาไหม
เขาก็มาในแบบนี้ล่ะ
ว่าน้อง
เมียน
ก็เป็นเสด็จอยู่บ่เศร้าย่ำแยกหนาไปสนอกละ
ตามเตือน
<laughs> บัดหน้าเจ้าของนั่นแหม
ไกลเรียงสาภรรยากันนะ น้องก็อยากเป็นผู้ทำให้ลางลาอายหักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาเราเจอกันชาจึงได้แค่หาทางโก ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลง ผู้มาลังก็เป็นฝ่ายไป เจนาแฟนอายน้องทำร้ายบ่ลงถึงแม้หักอายแต่น้องทำบาปบ่ลง
เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ